สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ติงตังจะพามาที่เมือง อ่า มาเที่ยวเมืองโบราณนะครับผม ชื่อว่าเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ เมืองฟ้าแดดสงยางแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเสมา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมืองฟ้าแดดสงยางแห่งนี้นะครับ เป็นเมืองที่กว้างใหญ่นะครับ ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ แผ่นหินจะแกะสลักเป็นรูปเสมาบ้าง เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างนะครับ แต่ละก้อนจะแกะเป็นรูป อ่า พระลักษมณ์พระรามนะครับ บางก้อนก็แกะเป็นรูปพระเวสสันดร บางก้อนก็แกะเป็นรูป อ่า ปฐมสมโพธินะครับ เมืองฟ้าแดดสงยางแห่งนี้มีพระธิดาที่รูปโฉมงดงามนะครับ ชื่อว่าพระธิดาฟ้าหยาดนะครับ หรือนางฟ้าหยาดนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ ในการประกวดมิสแกรนด์นะครับ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ปีหนึ่งเพิ่นได้ใส่ชุด อ่า พระธิดาฟ้าหยาดขึ้นประกวดนะครับ ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวเจดีย์นะครับ หรือว่าองค์ปราสาทเก่าจะเป็นหินศิลาแลงนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ จินตนาการว่าสมัยก่อนน่าจะยิ่งใหญ่อลังการอีหลี แล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นสร้างได้แบบใดเนาะ โดยที่บ่ได้ อ่า มีโครงเหล็กโครงหยังนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็เลยเหลือแค่ซากปรักหักพังนะครับ ให้เราเห็นได้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวติงตังก็จะพาย่างเบิ่งนะครับ โดยบริเวณโดยรอบนะครับ ย่างเบิ่ง อ่า ความยิ่งใหญ่ของครั้งอดีตกาลของเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับผม ครับผมย่างไปเบิ่งนำกันเลยครับผม ด้วยความที่ อ่า บริเวณ บริเวณเมืองกว้างนะครับผม กว้างใหญ่ไพศาลอีหลี ก็จะใช้เวลาย่างเบิ่งโดนเติบนะครับผม ซึ่ง อ่า จุดหลักหลักก็จะมีอยู่ที่เป็นปราสาทแล้วก็ อ่า ซากของ อ่า สถูปเจดีย์นะครับผม ให้เบิ่งนะครับ ร่อง ร่องรอยอารยธรรมของเรานะครับ ของ อ่า คนกาฬสินธุ์เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับผม ในบริเวณเมืองฟ้าแดดสงยางแห่งนี้นะครับ จะบ่ได้มีแค่ปราสาทแล้วก็ซากปรักหักพังนะครับของอารยธรรมสมัยเก่านะครับให้ได้เบิ่งเท่านั้นนะครับผม เพิ่นก็ยังได้จำลองนะครับอ่าวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับในสมัยก่อนนั้นแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับจะเป็นอ่าสภาพบ้านเรือนนะครับสภาพเรือนสภาพซานนะครับสภาพความเป็นอยู่นะครับเพิ่นก็จำลองมาให้เบิ่งหลายๆแบบนะครับซึ่งติ่งตังก็จะพาย่างเบิ่งนะครับผมหลังจากออกจากจุดตรงนี้แล้วครับผมก็จะพาไปอ่าเบิ่งหมู่บ้านจำลองนะครับสมัยนั้นนะครับผมว่ามีลักษณะเป็นจั่งใดนะครับตามติ่งตังมาเลยครับผมมาเบิ่งหมู่บ้านอ่าคนภาคอีสานนะครับสมัยสมัยนั้นนะครับสมัยแต่กี้ซึ่งก็ซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ก็ยังมีหลงเหลือให้ให้เบิ่งอยู่นะครับผมครับสภาพความเป็นอยู่นะครับสภาพหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็จำลองจำลองจากอ่าอิหยังล่ะเว้าบ่ถูกเนาะ ครับผมเพิ่นก็ให้เห็นลักษณะว่าบ้านนะครับบ้านเป็นรูปทรงต่างๆนะครับบ้านทรงอีสานนะครับซึ่งก็สวยงามนะครับหาเบิ่งหาเบิ่งได้ยากแล้วนะครับสำหรับซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ก็จะเป็นบ้านปูนหรือไม่ก็เป็นบ้านอ่าทรงโมเดิร์นต่างๆนะครับเป็นส่วนหลายนะครับทึ่งซึ่งถ้าเราเข้าไปอ่าในหมู่บ้านชนบทลึกๆนะครับในภาคอีสานของเรานะครับก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับก็ยังยังเห็นยังยังปรากฏให้เห็นอยู่นะครับผมจั่งหลังนี้นะครับเพิ่นก็เฮ็ดตุงขายเป็นทุงเอิ้นว่าทุงนะครับตุงจะเป็นของภาคเหนือเนาะบ้านเราบ้านเราทางกาฬสินธุ์ก็จะเป็นทุงนะครับผมที่เห็นห้อยเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ยสองพันห้าร้อยพู้นเด้อครับ <laughs> มีไผสนใจบ่น้อครับผมครับผมเพิ่นก็จะเปิดให้ขายของที่ระลึกนะครับผมอยู่ตามบ้านหลังต่างๆนำเรือนนำเรือนว่าซั้นเนาะเรือนหลังต่างๆนะครับผมก็จะมีของที่ระลึกขายนะครับโดยจะมีอ่าเพิ่นก็บางบางคนเพิ่นก็นั่งเฮ็ดทุงนะครับนั่งถักทุงนั่งสานทุงอยู่ใต้ตารางเรือนให้ได้เห็นอ่าวิถีความเป็นอยู่นะครับให้คล้ายคลึงสมัยแต่กี้สมัยครั้งอดีตนะครับของคนอีสานเรานะครับ เดี๋ยวตามติงตังไปเบิ่งเลยนะครับ ติงตังจะพาไปเบิ่ง อ่า บ้านหลังต่างๆนะครับ โดยรอบนะครับใน อ่า บรรยากาศเรือน เรือนคนอีสานบ้านเราสมัยแต่กี้นะครับผม เดี๋ยวนางนำก้นติงตังมาเลยครับผม ครับผมหลังจากเบิ่งคลิปแล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับติงตังแหน่เด้อครับผม เพื่อติงตังจะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับผม มีกำลังใจสร้างสรรค์คลิปดีๆ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมอีกต่อๆไปนะครับผม ฝากแหน่เด้อครับผม